สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft แต่ว่าเราสามารถ craft อาวุธที่พิเศษและสู้กันได้ ก็โอเคค่ะ จะมีอาวุธอะไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้า แล้วก็ส่วนหนังสืออันนี้นะคะ มันก็จะเป็นสูตร craft แบบอาวุธชนิดต่างๆนะคะ ที่เราจะใช้เล่นกันในตอนนี้เนาะ
โอ้มีตั้งหลายแบบแน่จริงๆทั้งนั้นเลยฮ่าอย่าเข้ามานะเดี๋ยวก็จิ้มซะเลยเนี่ยหอกจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
เอ้ยอย่าเล่นของมีคม
<laughs> แล้วจิ้มก็เข้ามาดิ
เอ้ยครับเองใช้เองสู้เองนักเลงพอ
โอ้ยนั่นอะไรนะก็แค่ค้อนธรรมดาจะมาตอกตะปูเหรอ
เฮ้ยค้อนทอยนะ
หาจริงดิ
เดี๋ยวก็โป๊กหัวให้เลย
อ่ะกดละครับ
และนี่ก็คืออาวุธทั้งหมดนะคะ ที่เรานะคะครับแล้วแหละ แล้วเราก็จะมาลองใช้ tester กันในวันนี้เนาะว่ามันนะคะจะมี damage แล้วก็มี buff นะคะ หรือว่าเอฟเฟกต์ยังไงกันบ้างนะอันนี้คุณชาวบ้านทำไมจมูกยาวแบบเนี้ยนายไปทำอะไรมาเนี่ย
ไหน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 โอ้โหคุณชาวบ้านทำไมวันนี้หล่อจังเลย
หลอกกับพี่เคนนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนหล่อกว่า <laughs> อุ้ยอ้อมดูนี่ดินี่มีหุ่นฟางให้ลองอาวุธด้วยนะเนี่ย
โอ้โหย ช่างกล้าพูดนะเนี่ย โอ้โหฮูลาฮูลาเลยเนี่ย
โอ้โหเลยเลยเลยอ้าว <laughs> เดี๋ยวเขาให้เล็งหุ่นฟางไม่ได้เล็งตัวเอง
เอ้ย โอ้ยไม่มันโดนตัวเองอะ
เอาแว่นไหม
ไม่เป็นไรสายตาสั้นอยู่แล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวพี่เคนจะโชว์ให้ดูนี่ของจริงเขาต้องปากันอย่างนี้นี่ไงนี่ตรงกลางพุงเลย
อ๋อพี่เคน อันนั้นมันคืออะไรอะ
หุ่นฟางไงหุ่นฟางแม่นปะล่ะ
ไม่ใช่ที่มือพี่เคนมันบั๊กเหรอ
เออมันบั๊กเลย <laughs> มันปาไม่ออกมันปาได้นัดเดียวอ่ะ
ทำไมมันหยุดยิงไม่ได้
เฮ้ยคนหล่อนี่ต้องผิดปกติอย่างนี้แหละ
รู้สึกไม่ค่อยแบบว่าปกติเท่าไหร่เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปลอง test อาวุธของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมานอกเมืองกันดีกว่าเนาะเอาพื้นที่ตรงนี้นี่แหละอาวุธแรกนะคะที่เราจะมาลองกันคือ Lightning Hammer ค่ะหรือว่าค้อนทอสายฟ้าเนาะ
โอ้โหมีค้อนทอด้วยไหนลองดูดี
เฮ้ยหน้าตามันก็ดูน่ารักดีนะดูดิ โอ้โหเสกสายฟ้าได้
โอ้โหเล่นสายฟ้าได้จริงๆด้วยอุ้ยปุ้งปังปุ้งปั้งเหรอ
โอ พี่เคนมี damage สายฟ้า
อย่ามาทางนี้
อย่างนี้ต้องเสกโจรมาเยอะๆ spawn โจรมาเลย
มาเลยโจนะนี่เลยเอาเยอะๆเยอะๆอ่าโดนพี่เคนด้วยเดี๋ยวหลบแป๊บ
โอ้เราต้องระวังโดน damage ด้วยนะเนี่ย
อือหือกระจายดูดิอุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
อ๋อ พี่เคนโจรหน้าทิ่มไปแล้วอ่ะ
โอ้สุดยอด
แป๊บเดียวตายนะเนี่ย
โหดเกิน
อย่างว่านะพวกโจรมันโดนฟ้าผ่าใช่ไหม
เสียดายนะปลาไปไม่ได้อะถ้าปลาไปแล้วกลับได้นะอุ้ยแจ่มเลย
อย่างนี้ก็เสร็จโจร แล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็น breathing ค่ะ หรือว่าจะเป็นมีดสั้นนะคะ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็ดูเหมือนมีดสั้นธรรมดาเนาะแต่ว่า
เฮ้ยเอามาทำไมเนี่ยมีดสั้นน่ะ
มันไม่ธรรมดาพี่เคน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจิ้มได้
มันหั่นผักได้
ไม่ใช่มันจิ้มได้
เอาเหรอ <laughs> ไหนลองดูดิจิ้มไงอ่ะ
เป็นไงจิ้มแล้วเป็นไง
อ่ะโอ้เอาเลยเลือดไหลเลือดไหลโอ้ยเลือดออกปากหมดแล้วโอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้
เลือดออกเลือดออก
โอ้ยแย่แล้วเลือดจะหมดตัวแล้วโอ้ย
อ๋อน้ำเฮบูบอยหก เฮบูบอยหกน้ำยาอุทัยหก
น้ำให้บอยออกปากแบบ
ก็แบบว่ามันจะทำ damage นะคะ ให้แบบว่าเลือดไหลจนหมดตัวเนาะ
นี่แน่ เป็นไงเลือดไหลเลย
เป็นไงเป็นไงเลือดซิบซิบเลยเปล่า
เลือดซิบๆเลยอ่ะมันโดนมดกัดเลย
อ่ะมาลองดูกับพวก monster ดูบ้าง
มาเลยมานี่เลย
ไอ้เจ้าพวกโจรไอ้เจ้าพวกโจรใจซ้ำ
นี่ไง จิ้มเลยจิ้มจักรแลเลยนี่แน่
เฮ้ยโจรยังเลือดไหลเลยอ่ะ
โอ้ยเลือดซิบๆเลยดูดิ
อ๋อมันจะทำให้โจรนะคะ หรือว่าพวกม็อบเนี่ยเลือดไหลจนกระทั่งหมดตัวตายไปเองเนาะ
โอ้โหมันจะตายไหมวันนี้
เฮ้ยตายดิ damage มันน้อยนะ แต่ว่ามันค่อยๆตายไงเลือดค่อยๆหมดตัวไงใช่
<laughs> มันค่อยๆกัดทีละนิดนะตอดทีละหน่อยจิ๊บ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 
เหมือนเราไงเลือดค่อยๆหมดตัวไง
โอ้ยแซ่บเวอร์
อันนี้ก็จับดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตะบองไม้นะคะ
ฮะสากกระเบือนี่นะเอามาทำไมอ่ะ
ใช่ มันก็คือซักกระเบื้อ
จะตำส้มตำเหรอปะปะยะปักปัก
ใช่เอามาตำส้มตำกิน
นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวก็ตีหัวเลย
อยากกินลาบน้ำตกด้วย
กินแล้วไม่จ่ายอ่ะนี่นะนี่แน่
อย่าลืมสั่งปูปลาร้ามาด้วยนะ
<laughs> โอ้โหแซ่บเลยแล้วครกอยู่ไหนเนี่ย
ปูปลาร้านี่ขอต้มก่อนนะ
ไม่เอาเนี่ยเอาปูปลาร้าสดๆน่ะ
เพราะพยาธิเยอะนะ มา
มาเลยมา
เราลองดูดีกว่า นี่โปกโปก
นี่เลยเจออิทธิฤทธิ์สักกระเบือซะหน่อยนี่เนี่ยปกปักปกปัก
ตีหัวแล้วก็ลากเขาทำเลยวะ
<laughs> นี่มันยกหินนี่นะอ้ำ
เอ้ยตีให้หัวโนเลยเนี่ย
ทำไมอาวุธเรามันย้อนยุคขนาดนี้
มันย้อนยุคแต่ว่ามันก็ตีแรงเหมือนกันนะ
นี่เนี่ยปกปักเลย
ประมาณสองสามทีถึงจะตายเนาะ อ๋อพี่เคน เอาไปตำส้มตำเถอะ
น่าดิ <laughs> ขอครกหน่อย
ครกไม่มีลืมเอามาจากบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้นะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงอาวุธต่อไปนะคะ มันก็คือ Egg Hunter ค่ะชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น
ฮะ
Egg Hunter นะคะ เวลาเราฆ่าม็อบได้นะคะ มันก็มีโอกาสนะคะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ drop นะคะ พวกไข่ของตัวมันมาให้เราเนาะ
จริงนี่
ใช่ มันต้องลอง มันต้องลอง
ไหนลองนี้ลองจิ้มเลยจิ้มเลยเดี๋ยวเสกมอสแป๊บ
เฮ้ย drop ไข่มาดิ drop ไข่มาหน่อย
นี่เลยมา
ลองจิ้มหน่อยดิ
เจอโจรหน่อยจิ้มโจรเลย
หาเจอเจือนหาทิ่มหน่อยหาทิ่มหน่อย
เอาไข่มาซะดีเอาไข่มาซะดีๆไหนอ่ะไม่เห็นดอกเลย
ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยเราต้องทิ่มมัน เราต้องทิ่มมันจนกว่ามันจะตายเนาะ
อ๋อต้องตายกันใช่ไหมนี่นะนี่แน่ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ใช่มันต้องตายก่อน นี่ไงตัวนี้มัน drop ไข่เห็นเปล่า
อ๋อ อ๋อมันเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ
มันจะ drop ไข่ spawn ของตัวมันเองอะ
โอ้สุดยอด
แล้วเราก็จะ spawn ตัวมันเองอีกรอบ
ไหนลองดูดีดอกอีกป่ะ
นี่ไง แล้วก็ตายอีกรอบหนึ่ง
จิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มก้นจิ้มก้น
ตายสองรอบ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยอันนี้ยังไม่ค่อยได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะ โอเคไม่เป็นไรพี่เคน มันมีเปอร์เซ็นต์การ drop อยู่
เฮ้ยมันเจ๋งอยู่นะเผื่อไปทำกรง spawn อัตโนมัติไง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นดาบน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเวลาฟันเนี่ยมันก็จะแบบว่าติดเดินช้านะคะ
หาดาบ frozen
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราติดแบบติดแช่แข็งที่เท้าเนาะ
โอ้โห ดูสินี่มีควันที่เท้าด้วยล่ะโอ้เป็นไอน้ำแข็งเลยอ่ะ
ใช่เดินไปเหมือนมีไอน้ำแข็งเลยเนาะ
โอ้ฟุ้งฟริงฟุ้งฟริง
แต่ว่ามันจะติดเดินช้าเนาะ มาเลยพี่เคน spawn มาเลย
มาเลยมา
ต้องลองกับโจร
ไหนลองดูดีจะอืดป่ะนะ
โจรบอกว่าทำไมต้องเป็นพวกเราทุกทีเนี่ย
โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยเท้าเย็นเลย
เท้าเยอะใช่เปล่าฟิตเลยแช่แข็งเลย
เอาถุงเท้าไหม
เอ้ยพี่เคนลองจิ้มมันดิจิ้มมาเยอะ มันตายปะ
จิ้มเลยจิ้มเลยโอ้ยมันเบาเนาะ
อ๋อมันก็มี damage นะ แต่ว่า damage มันเบาเนาะ
แต่มันอืดดีจังเลยนะเนี่ย
แต่ว่ามันติดเดินอืดไง slow life ไง
โอ้สุดยอด
โอเค เรียบร้อย หน้าที่หมดหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปค่ะ มันก็คืออาวุธ Lifesteal เอ้ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ เป็น Lifesteal นะคะเฮ้ยมันจะดูดชีวิตไง
ฮะขโมยเลือดเหรอ
เคียวดูดชีวิต
อ๋อไหนลองดูดีลองดูดี
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเคียวดูดเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ชัด
โอ้โหเดี๋ยวกันนะให้พวกเรามาเกี่ยวข้าววะเนี่ย
พูดไม่ชัด อ๋อ ใช่ใช่เขาไว้ให้เกี่ยวข้าวยังไม่ได้ปลูกข้าวเลย
กำลังหิวเลยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ยังไม่ได้หว่านเมล็ดเลย
ไหนต้องลองดูดีมันขโมยเลือดได้จริงเหรอ
ก่อนอื่นต้องตีเขาให้เลือดลด่กันนะ
นี่แน นี่นี่ต้องแทงมีดก่อนแล้วก็นี่เลยใส่ใส่ฟ้ารัวๆนี่แก้แค่แค้นส่วนตัว
อันนี้คือรายการแก้แค้นเหรอ
แค้นมานานแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะตายยัง
พอแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะดูดเลือดคืน
ตายยังต้องตายแล้วต้องตายจังหวะนี้
นี่ดูดเลือดคืน เอาเลือดคืนมา
อ้าโอ้เจ็บ
เอาเลือดคืนมา
โอ้โห
แล้วก็จะดูดเลือดกับ player อีกคนนะคะ เอากลับขึ้นมาได้เนาะ จริงๆเราสามารถดูดเลือดจากม็อบได้ด้วยเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะอย่างนี้ไม่มีตายแล้วเนี่ย
ใช่ ถือว่าเป็นอาวุธโกงอีกแบบนึงเลยก็ว่าได้นะเอาละเดี๋ยวเราจะรอให้เลือดลดกันเนาะให้พวกม็อบนะคะ
เอาเลยเดี๋ยวลองดูดี ให้ม็อบล้มหน่อย
พวก monster เนี่ยมันตีเราให้เลือดลดกันเนาะ เอาละ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เลือดมันลดเยอะๆนะคะ
เอาเลยเจ้าพวกม็อบแก้แค้นเลย
แล้วเราก็จะดูดเลือดมันคืน
นี่แหละจังหวะแก้แค้นลุมเลยลุมเลยเอาให้ตายไปข้างวันนี้
เอาละ นี่เอาเลือดขึ้นมา ดูดเลือดขึ้นมา
โอ้โหมันดูดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ดูดเลือดแบบดูดชีวิตขึ้นมาได้ไง
โอ้ของพี่เคนก็โดดซุบๆเลยอ่ะ
เอ้ยเลือดจะเต็มแล้ว
โอ้ยสุดยอด
แล้วพวกมันเลือดก็จะหมดตัวตายนะ
โอ้ยโกงเกินนะเนี่ย
เอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย
อย่างนี้โดนลุมยังไงก็ไม่มีตายเลยยกเว้น one turn kill นะ
ใช่ยกเว้น one turn kill ถูกต้องละ
อันนั้นฮิวไม่ทันนะ
หิวไม่ทันใช่มันตายคาที่เลย
โอ้สุดยอด
แต่ว่ามันก็ยังมีค่าความหิวอยู่นะ ยังไงก็ต้องกินนะเอาไม่กินก็อดตายเหมือนกันนะ โอเคค่ะ แล้วก็อาวุธอันต่อไปค่ะ นี่เลย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นขวานนะคะแล้วเรามาดู damage ดีกว่าเนาะ นี่พี่เคนมาลองดูเปล่า มันเป็นขวานโกงนะขวานโกงมากๆเลย
ขวานอะไรอ่ะขวานธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้ำ
มันโกงอะดิโกงชุดเกราะ
วะ เสียงอะไรอ่ะโอ้ยของหายของหายเดี๋ยวโอ้หายหมดแล้ว
มันตีแล้วชุดเกราะก็จะหายไป
โอ้ไม่ชุดเกิดในทะเลพี่เคน หมดเลย
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยนะเอ้ยโป๊แล้วโป๊แล้วเออเออเหลือแต่เสื้อกับรองเท้า
นี่นะต้องแก้มือนี่ไงนี่ไงหายเลยหายเลยเป็นไงล่ะนี่นะ
เออ
นี่เลยตีเลยเป็นไงเหลือแต่รองเท้าแล้ว
โอ้ยพี่เคนไม่อยากเล่นด้วย ถ้า enchant ชุดเกราะมาก็หายหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้เพื่อนไม่เล่นด้วยเลยเนี่ย โกงเกิน
คิดดูดีถ้า enchant ชุดเกราะมามันก็ไม่เหลือเลยนะ
น้ำตาร่วงเลยนะ
โอ้ยเลเวลที่สะสมเอาไว้มันหายไปเลย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นหอกอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าหอกเนี้ยมันใช้อะไรได้นะ
อ๋อหอกอันนี้เจ๋งที่พี่เคนเล่นเมื่อกี้ไงมันปาได้ด้วยนะ
นี่หน้าตามันก็ดูธรรมดานะ แต่ว่ามันไม่ธรรมดา เพราะว่ามันยิงได้ไม่จำกัดไม่ใช่
เพราะหน้าเหมือนอ้อมไงไม่ธรรมดา
มันไม่แหลมอย่างนั้นไอ้มันยิงได้ไม่จำกัดแบบนี้ไง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนยิงได้อันเดียวเองมันบั๊กเหรออย่ายิงมาทางนี้
ปิ้ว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  อ๋อดูที่พื้นดิ
โอ้สุดยอด
ดูซากหอกดิ
เอออ้อมถามจริงเหอะเอาหอกเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหยิงรัวเหมือนกระสุนเลยอ่ะ
เอามาจากไหนเยอะแยะ
โอ้ดิพี่เคนโอ้ยลองไปยืนที่ดงของมันดิ
อือหือ
ดงหอกอ่ะ
ยังกับปืนกลแน่โอ้สุดยอด
อย่างนี้เขาเรียกว่ายืนงงในดงหอก
นี่เลยเอาลาเวนเจอร์ไปนี่เลยลุยเลยลาเวนเจอร์
อ๋อ ลาเวนเจอร์ยังงงอ่ะ
โอ้โหสะอึกเลยฮะมาไม่ถึงตัวเลย
มันมาไม่ถึงตัวเราเลยนะเนี่ย
อือหือโหดเกิน
เพราะว่าหอกอะมันปาได้รัวๆ
นี่เลยศึกสุดท้ายนี่เลยซอมบี้ทะเลทราย
โอ้โห ยังจะเหลือซากไว้ให้เห็นอีกนะเนี่ย มันเยอะเกินไปปะเนี่ย
โอ้โหถ้ามันจะเยอะขนาดนี้นะอ้อมไม่ต้องเล่นแล้ว
โอ้มันโกงอ่ะ มันโกงเกินไปอ่ะ
สุดยอดเสียดายนะอยากปาได้บ้างจัง
ยกเว้นมาเป็นกองทัพนะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นขวานที่เป็น double damage นะคะ มันน่าจะตีแรงขึ้นสองเท่าเนาะอืมแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามัน attack บวกสักเท่าไหร่นะคะ
โอ้เท่จุงเบยอันเนี้ย
เรามาลองกันดีกว่า
ไหนลองดูดินี่นะเป็นไงบ้างแรงว่ะแรงว่ะ
ลองกันเองนี่แหละตีกันเองนี่แหละ
นี่เลยตีเลย
อ๋อพี่เคนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
เนาะดูธรรมดา
เพราะว่าชุดเกราะ netherite เรามันแข็งไง
ไหนลองเจ้าพวกนี้หน่อยเป็นไง
อ๋อต้องฆ่าประมาณสักสามสี่ทีมันถึงจะตายเนาะ
อืมก็แรงขึ้นมาหน่อยเนาะนี่ไง
ต้องลองฟันดูนะอ๋อ
อุ้ยพี่เคนว่ามัน knockback ไกลกว่าปกติด้วยนะเนี่ย
มันมี knockback นิดหน่อย
อุ้ยสุดยอด
แล้วก็ฟันประมาณสามสี่ทีถึงจะตายเนาะ
โหแบะแน่งานนี้
ถือว่ายังไม่แรงสักเท่าไหร่นะเอ้ยถือว่าอาวุธมันยังไม่แรงอะพี่เคนอยากได้แบบ one turn kill อะ
โอ้ยนั่นก็โหดเกิน
<laughs> ฟันทีเดียวแล้วตายเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาสู้กันหลายรอบอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไปนะคะจะมาถึงพวกอาวุธของพวกคันธนูแล้วก็พวกลูกธนูบ้างเนาะอันนี้นะคะน่าจะเป็นธนูระเบิดนะคะเฮ้ยดูลูกธนูของมันดิ
โอ้โหสุดยอดดูดิมี
โอ้โห
ที เอ็น ที ปักอยู่ตรงปลายด้วยเหรอ
ยิงออกมานี่มีระเบิดชัวร์เลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดบึ้มๆเลย
<laughs> เอ้ยพี่เคนมันระเบิดพื้นอ่ะไฟลุกด้วยล่ะ
แต่มันไม่แรงเท่า ที เอ็น ที นะแต่มันก็ระเบิดเป็นวงกว้างเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันก็ใช้ได้นะลองดูก่อน
มาเลยเจอโจรซะหน่อย
<laughs> ปิ้ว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 
โจรถามทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วเนี่ย <laughs> เป็นหนูลองยา
เป็นหนูทดลอง
โอ้โหดูดิกระจายเลยโอ้โหไฟลุกด้วยไฟลุกด้วย
เอ้ย damage ก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าเราต้องระวังด้วยนะเพราะว่าเราอาจจะโดน damage เองด้วยอ๋อมันไม่ยอมตายเนี่ยเฮ้ย
เสียดายอ่ะอ้อมไม่ตายอ่ะ
มันยังไม่ตายอ่ะ
อุ้ยคิดดังไปหน่อย
เฮ้ย damage ไม่แรงพออ่ะฮะอะไรนะพี่เคน
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับ
อะไรตายตายนะ เดี๋ยวก็ยิงเท่าไหร่นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่เปล่า
<laughs> ผิดไปแล้วครับ เดี๋ยวอีแปล
ยิงถึงนะ แล้วก็อันต่อไปค่ะก็จะเป็นธนูน้ำแข็งนะคะยิงออกมาเนี่ยมันก็จะติดเป็นบล็อกน้ำแข็งเนาะ
ฮะ ซ้ำดาบเมื่อกี้มันก็แค่น้ำแข็งไม่ใช่หรอยิงแล้วอืดหรือเปล่าอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มาทั้งบล็อกเลยมาลองดูเปล่านี่ไง
ฮะจริงนี่ไหนอ้าวช่วยด้วยครับมืดมืดอ๋ออยู่ที่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ติดอยู่ในบล็อกน้ำแข็งไง
โอ้โหกลายเป็นไอติมเลย
แต่ว่ามันติดอยู่แค่ชั่วคราวนะ
เดี๋ยวฮะนี่แน่หน่อยแน่แค่นี้ก็ชำระ
มาลองนี่มาลองนี่ เออ
นี่แน่เป็นไงล่ะโอ้โห
อันนี้ก็มืดตื้อๆเหมือนกัน
เป็นภูเขาไอติมเลยอ่ะ
โอ้ยมืดตื้อๆเลยอ่ะพี่เคน
โอ้สุดยอด
งั้นต้องมาลองกับพวก monster ดิ
นี่เลยเอาไปเยอะๆนี่เลยลาเวเจอร์
อ๋อมาถึงก็วัวกระทิงเลยเหรอ
โอ้โหแช่แข็งเลยอ่ะ
เอ้ยมันแช่แข็งแต่ว่ามันชั่วคราวแล้วมันก็ไม่ตายด้วย
โอ้ก็เป็นไอติมลาเวเจอร์เลยนะเนี่ย
มันต้องยิงบ่อยๆยิงเรื่อยๆ
โอ้สุดยอด
damage มันไม่แรง damage มันเบาโอเคแล้วก็ต้องแบบว่าสามารถฟันฟรีได้เนาะระหว่างที่มันถูกขังอยู่ในบล็อกน้ำแข็งนะ
อือหือโหดเกิน
เอาแล้วพี่เคนหาอะไรมาฟันเนี่ยเร็วมันยังไม่ตายสักทีเนี่ย
damage มันเบาแล้วแต่มันแช่ได้เรื่อยๆเลยเป็นเป้านิ่งเลยนะเนี่ย
ธนูมันก็ต้องเบาอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เร็วเข้าพี่เคน
หลับสบาย
เอ้าตายแล้วเหรออันนี้มันก็กว่าจะตายมันก็นานกันนะเนี่ย
ถ้างั้นต้องนี่หน่อยเอาฝูงโจรไปลองดูนี่หลายๆตัวจะไหวเปล่า
อ๋อฝูงโจรเลยเหรอ มันโดนขังแป๊บเดียวเองต้องรีบฟัน
โอ้โหกระเบนติมเลยเนี่ยเป็นเป้านิ่งเลย
อ๋อแบบว่ามันไม่ตายเนาะมันไม่ใช่บล็อกที่แบบว่าทับให้มันตายทันทีอะเนาะ
เสียดายนะมันน่าแช่ไปอยู่ข้างในนะจะได้ตายคาที่เลย
อ๋อมันไม่ตายไงมันมีบล็อกตรงกลางโผล่อยู่ไง
อันนั้นก็โหดเกิน
<laughs> ให้มันตายเองไง แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น Teleport Bro นะคะ อันนี้เวลาเรายิงแล้วเนี่ย พวกม็อบหรือว่า player นะคะ ที่เรายิงเนี่ย ถ้าอยู่ห่างจากเราเนี่ย มันก็จะดึงมาหาตัวเราเลยเนาะ
อ่ะโอ้ตกใจหมดเลยอ่ะอ๋อมันดึงเราเข้าไปหาเหรอ
ใช่ มันเป็นธนู warp <laughs> นี่ไง
โอ้สุดยอด
ยิงแล้วก็แบบดึงมาหาเราไงลอง warp น้องไก่นะ
เอาไว้สำหรับจะยิงคนที่จะวิ่งหนีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่ไง น้องไก่ขับมาหาเราละ
อย่างนี้วิ่งหนีไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ยโกงเกินนี่เลยจัดไป
ยิงมาแล้วมันให้แบบว่าให้มันมาหาเราไง
โอ้โหแวบเลยอ่ะยิงแล้วช่วงแวบเลย
เฮ้ย คิดดูดิ ถ้ายิงพวกเกรฟแล้วมันแบบว่าให้มาหาเราอ่ะ หวานหมูเลยนะ
แล้วมันก็ยิงอัดระยะประชิดแล้วเราก็ตายเลยนะ
เอ้ย ไม่ดี เราต้องรีบยิงสวนมันดีเนี่ย
<laughs> ยิงรัวๆนะ
เราต้องยิงรัวๆไม่ให้มันมีโอกาสได้สู้
ถ้าอย่างนั้นนี่เลยต้องเจอของแข็งหน่อยลาเวเจอร์
อ๋อฮะไหวไหมเนี่ย
โอ้โหไหวเปล่าไหวเปล่า
ต้องรีบยิงนะ <laughs> ไม่งั้นเราโดน damage จากตัวมันตายก่อน
ถ้าตอนมันสะอึกอะมันตีเราไม่ได้อะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าเราต้องยิงรัวๆนะดีนะเนี่ยว่าธนูมันยิงได้รัวๆ
อู้ โหดเหลือเชื่อ
เอ้าตายแล้ว
ยัยชโย
โอ้ มันต้องยิงหลายทีเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น Bombing Bow ค่ะ
อ่าทำอะไรได้อ่ะ
นี่ไงลูกธนูระเบิดไง
โอ้โหสีสวยจุงเบยสีฟ้าด้วย
แต่ว่ามันไม่ธรรมดานะ มันเป็นพลุนะ
หาจริงที่ไหนดูดิ
ใช่ มันเป็นพลุ ที เอ็นที
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ที เอ็น ที ร่วงโอ้โหมันเกิดใครเนี่ย
ยิงออกมาเป็นพลุแล้วก็ตกลงมาเป็น ที เอ็น ที ไง
โอ้โหเดี๋ยวกันนะแย่แล้วอ้าวมันมันบลื้มแล้ว
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ damage เขาเป็นไง ชอบ ที เอ็น ที หรือเปล่า
นี่เลยเอาโจเบเยอะ
ไอ้ อย่างนี้ต้องจัดมา นี่เป็นทีมเอามาเลย
โอ้โหท่านประธานเปิดงานแล้วเดี๋ยวโอ้โหพลุเต็มเลย
ทัวร์ลงทัวร์ลง
โอ้โห
จัดทัวร์ลงมาสักกลุ่มหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เกณฑ์หลบกัน
<laughs> ทัวร์ลงไม่ทันตั้งตัวเนี่ย
อือหือหลับสบาย
อ่าไม่ยอมตายอ่ะ <laughs> เฮ้ย เกือบตายแล้วอีกนิดนึง โอ้โห ลงมาเป็นฝนตกเลย ที เอ็น ทีอ่ะ
ไอ้เป็นสายฝนเลยเนาะ
<laughs> เฮ้ย อย่างนี้อันตรายเกินไปพี่เคนไม่ปลอดภัย
โอ้สุดยอด
แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นธนูไฟเนาะ
หามีธนูไฟด้วย
เราต้องมาลองยิงดูนะ
เฮ้ยมันจะโหดสักแค่ไหนเชียวก็แค่ไฟไหม้ไม่ใช่หรอ
<laughs> มันก็ยิงออกมาเป็นไฟไง
ไหนลองดูดีโอ้โหเดี๋ยวกันนะ
อ๋อฮะ มันยิงมาเป็นไฟเนี่ย
ไฟท่วมเลยอ้อมเดี๋ยวโอ้โหอ้อเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
อ๋อ อ๋อ ยิงแล้วติดไฟ
โอ้โหดูดิต้นไม้หายไปทั้งต้นเลยอะ
โอ้ พี่เคนแต่มันเผาพื้นมาเลยนะ
โอ้ยเกินไป ปกติเขายิงไฟทีละบล็อกไอ้นี่ยิงไฟทีทั้งต้นเลยเหรอ
เจอโจทย์หน่อยเอาส่งโจทย์มาเลย อ๋อ ไม่ต้องโจทย์ละ
นี่เลยเอาซอมบี้ไปเยอะๆนี่เลย
โอ้โห พี่เคนดูดิเฮ้ย
โอ้โห
มันยิงออกมาแล้วมันเป็นลูกไฟแบบว่าหลายๆบล็อกออกมาเลยอ่ะ
เป็นทะเลเพลิงเลยอะดูดิโอ้โหดูดิดิ้นกันใหญ่เลยสุกกันเลยทีเดียว
อ๋อ พี่เคนมันเผามาเลยอ่ะ เห็นปะ
โอ้ โหดเกินเดินไม่ได้เลยอะเออแล้วจะไปเก็บของไงอะ
คือมันตายเพราะโดนไฟเนี่ย
เดี๋ยวอ้อมของดอกพังหมดแล้ว
<laughs> แล้วต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าไม้ค่ะ ตีเลย
ฮะหน้ามา
หน้าไม้
อ้าวเหรอ <laughs> โอ้ยิงเป็นลูกไฟด้วยเหรอ
ถูกต้อง เพราะว่าอันนี้นะคะ มันก็ยิงออกมาเนี่ย หน้าไม้เนี่ยมันก็จะยิงออกมาเป็นลูกไฟนะคะ
ว้าวเจ็บเจ็บเจ็บ
คล้ายๆกับเป็นเกสเลยนะ เพราะว่าพวกเกสนะคะมันยิงลูกไฟไฟชาร์จด้วยเนาะ
โอ้โห นี่เลยอาจรไป
เฮ้ย นี่มันต้องลองยิงดู ตีนะตีนะตีนะ
นี่แหละวันนี้เราจะเข้าใจความรู้สึกเจ้าเกรซก็วันนี้แหละ
<laughs> โอ้ย แต่เราเล็งแม่นอยู่นะ
ยิงเลยยิงเลย
เป้านิ่งเป้านิ่ง
โอ้สุดยอด
เฮ้ยทางนี้ใช้หลายๆอันร่วมกันมันก็ดีนะ
อือถ้าบินได้นะคงจะเป็นเกสเลยนะเนี่ย
ถ้าเหมือนว่าเราฟันให้มันติดสตันก่อนใช่ป่ะแล้วเราก็ยิงอ่ะมันเป้านิ่งเลยนะ
โหดเกิน
แล้วก็ต่อไปค่ะหน้าไม้อันต่อไปนะคะ จะเป็นหน้าไม้ minigun ค่ะคล้ายๆกับปืนเนาะแต่จริงๆเป็นหน้าไม้ดูลูกธนูสักก่อนดี
อ่า โอ้โหใส่ทีละหกลูกเลยเหรอ
บรรจุลูกธนูได้ทีนึงอ่ะนับไม่ถ้วนเลยนะ
แต่ลองยิงนี่เหรออ้าวโห
อ๋อฮะ ยิงออกมานึกว่าปืนกล
อือหือรัวๆเลยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วไปซื้อลูกธนูมาจากไหนเนี่ยโอ้เยอะเกิน
เออบ้านผลิตลูกธนูเองได้เนี่ย
โอ้โหพี่เคนถึงขั้นยิงแล้วบั๊กเลยเนี่ยเกือบหยุดยิงไม่ได้แน่ถ้างั้นนี่เอาวิลเลเจอร์ไป
โอ้ดูซากลูกธนูดิเต็มพื้นไปหมดเลยอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยมันเข้าไม่ถึงตัวเรา
เดี๋ยวก่อนอ้อมโอ้อะไรจะรัวขนาดนั้นนี่แหละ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 
โอ้ damage เบาแต่ว่ายิงได้รัวๆไม่จำกัดเลยอ่ะ
โอ้โหสะอึกรัวๆเข้ามาไม่ถึงเลย
<laughs> มันตายก่อนเข้ามาถึงตัวเราแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ยเกินไป
โอ้แจมแมวแจมแมว
เออเดี๋ยวกันนะอ้อมมันใช้ลูกธนูเยอะเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ดูดิที่พื้นเกลื่อนเลยอ่ะ
เก็บคืนมาแล้ว
เดี๋ยวมันก็หายไป เฮ้ยดูดิมันเยอะมันเยอะเกินไป
โอ้โหเห็นแล้วยืนเมาในดงลูกธนูเลยเนี่ย
ยืนงงในดงธนู นี่เลยหน้าไม้อันต่อไปก็จะคล้ายๆกับว่า minigun เนาะแต่ว่ามันยิงได้ทีนึงนะคะสามลูกด้วยกันเนาะ
โอ้นี่เหมือนในหนังไง
นี่ไงยิงออกไปหนึ่งอ่ะออกไปสามเลยอ่ะ
โอ้ยิงแค่จิ้วจิ้วเลยทีละสามลูกเลยนะ
ยิงนกตัวเดียวได้มาสามดอกเลย
เออเดี๋ยวกันนะอ้อมแล้วเราจะเล็งอันไหนเนี่ย
อ๋อเล็งที่ม็อบก็ได้มั้งเฮ้ยออกทีนึงสามลูกสามทิศทางเลยอ่ะ
เอ้ยเล็งไงอ่ะอันหน้าดีหรือซ้ายหรือขวาดีเนี่ย
อ๋อมันยิงตัวหนึ่งแต่ว่ามันถ้าเกิดแบบว่ามันมาหลายตัวมันก็จะโดนอีกสองตัวใช่ไหม
โอ้กวาดเรียบ
เฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันยิงแรงขึ้นนิดหน่อยเนาะ
พี่เคนรู้แล้วว่าเล็งไง
เป็นไงอ่ะ
เล็งที่อ้อมไง <laughs> โดนชัวร์โดนชัวร์
เอ้ยเล็งที่เขาเหรอ ก็โอเคค่ะแล้วก็มาทดสอบครับอาวุธถ้าชอบอาวุธแปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย